ก็สวีดัสสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเจมส์นะฮะสำหรับวันนี้นะครับมาอยู่ในวันอังคารที่ สิบแปด เดือนสองครับ ก็หลังจากเมื่อคืนนะครับที่ใครหลายคนเนี่ยถามหาของทางด้านว่าจะมีจี้ไหนอ่าจะกลับมาบ้างนะครับแล้วก็ เว้นเป็นเว้นจี้อะไรนะครับวันนี้เว้นก็เข้ามาแล้ว เป็นจี้เครื่องรางใหม่ครับเป็นจี้เครื่องราง top นะก็แน่นอนครับ เว้นของน้องคาเมนมาขนาดนี้จี้ support น้องมา มันก็คงไม่แปลก อ่ะก็จะเป็นราชาที่ถูกในเทศต้องห้ามนะครับอันเนี้ยจะเป็นจี้ ที่ ดีมากนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามอ่าย้ายทัน อ่ะ อ๋อก็คือจะเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีสองครั้งขึ้นไปภายในหนึ่ง turn ก็คือเป็นในเทพปกติครับแล้วก็ จะมีโอกาสป้องกันขังคุกนะครับแล้วก็จะมีโอกาสป้องกันการซื้อต่อนั่นเองตัวละครนี้เหมาะกับสายอ่าไม่ใช่ตัวละครนี้จี้นี้เหมาะกับตัวละครที่อ่าเป็นสายปักธงนะครับเป็นสายที่ไม่ให้ trade เมืองนั่นเองก็ยูด้าอ่า หรือคาเมนนั่นเองนะครับส่วนจี้หนึ่งครับบัตรเชิญโจมตีปีศาจครับอันนี้เหมาะกับสายล้มนะครับก็ความสามารถเนี่ยจะเป็นจ่ายค่ามัน ค่าแบบผ่านทางพื้นฐานอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็สุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มเมื่อเราตกไหลมาของเราเนาะแล้วก็จะทำลายลูกเต๋าฝ่ายตรงข้ามสอง turn นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้า ป้องกันการ์ดดวงการโจมตีเนาะก็เป็นบัตรเชิญ option พิเศษที่แถมมาหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนการตามหาครับเหมือนเดิมนะใช้หัวใจหกชิ้นนะครับ อ่า รอบนี้ครับใช้ A สองชิ้นแล้วก็ A บวกชิ้นชิ้นหนึ่งนะ นำมาแลกเป็น อาร์ เอส นะครับทั้งหมดเนี่ยก็ใช้หกชิ้นนะครับหมายถึงแบบ ใช้ประเภท A สองชิ้นแล้วก็ A บวกชิ้นหนึ่งนะแต่วัตถุดิบเนี่ยใช้อย่างละสองเหมือนเดิมนะครับ ส่วนจี้น่ะทำจี้นะก็เก็บสามชิ้นเหมือนเดิมถ้าใครจะทำจี้ dark ก็เหมือนกับเว้นที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้ก็คือใช้เก้าชิ้นครับเก้าชิ้น rate เนี่ยผมว่าประมาณ สองหมื่น ก็อาจจะปิดได้อยู่นะ ส่วนที่ได้กลับมาอีกครั้งนะครับก็จะเป็นหมวดระเบิดอ่าไทเทเนียมของเดสนะครับป้ายดอกซากุระครับอ่าใครที่ถามหานะ แล้วก็รองเท้าติดปีกโคนะครับแผ่นพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้งอ่ะจรวดอวกาศคำสาปครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งรองเท้ากระคังยูนิคอร์น โดนอ่า ไม่ใช่โดนเป็นบัตรเชิญรปภเบ็ดเสร็จนะครับราชาถูกในเทพบริการบัตรทาสีไม่ขายครับ โอ้โหเพื่อนๆส่วนถ้าแบบมาทำ dark เว้นเนี่ยโคตรเท่เพื่อนๆดูดิดูหมวกไทเทนันไอไทเทเนียมของคาเมนดิ โอ้โห skin อย่างเท่จัดอะ เออ skin โหดเกินนะครับน่าสะสมมากเลย ต่อมาครับเธออยากจะจีบฉันบ้างไหมจีบใครเอ่ย ก็จะได้เป็นของวัตถุดิบเป็นจี้นะครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นจาก login แล้วก็การเล่นเนาะเป็นหินเพชรนะครับอืมใช้คำว่าเธออยากจะจีบฉันบ้างไหมนะครับจีบใครนะ แล้วก็เว้นคาเมนอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอ่าเว้นคาเมนอยู่เหมือนเดิม เนี่ยอันนี้ผมรับมาก่อน หนึ่งพัน เพชรครับ เดี๋ยวเผื่อพลาดนะ เผื่อลืม แล้วก็ อ่า เป็น login ไปไหนวะ login แล้วก็เล่น กดมาที่ตรงนี้ครับเพื่อน พวกแบบว่ารายวันรายสัปดาห์ครับ จะมีของคำว่าจำกัดทั้งหมดนะครับ ก็กด login มา แล้วก็จะเป็นเล่นเกม แล้วก็เล่นชนะครับ login แบบนี้วนเรื่อยๆนะครับ จนถึงอันสุดท้าย ประมาณนี้เลย โอเค ส่วนเว้นนี้นะครับ มีสามารถสุ่มได้สองแบบปะ เหมือนเดิมปะ นี่ไง ก็จะเป็นซูเปอร์พรีเมียมกับพรีเมียมเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอัตราการสุ่มนะครับ ก็อยู่ที่ ถ้าเป็นตั๋วสุ่มพรีเมียมธรรมดาเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ A บวกนะ ถ้าเป็นซูเปอร์พรีเมียมจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ rate เท่าเดิมเลย ส่วนราคารับนะครับ ก็ขายเป็น หนึ่งพัน เพชรนะครับ เป็นแสงเมกาห้าชิ้นนะ อันนี้ใครที่อยากจะได้แสงรีเนี่ยผมว่าคุ้มนะ เพราะว่ามันได้เพชร อ่า มัน มันได้เพชรแบบว่าพันเพชรยังไง ก็คือ สามสิบห้า บาทลงที่เพชรละ แล้วก็อีก สามสิบห้า บาทอะเราเหมือนไปซื้อแสงเมกาครับ ห้าชิ้นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแสง อี โว แล้วก็แสง dark ครับ อันนี้เป็นตั๋วสุ่มจี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นวัตถุดิบ A บวก แล้วก็จะเป็นของทางด้าน S นะครับ หนึ่งชิ้น แปดเซลครับ ขายเป็นอะไรเนี่ย เป็นแสง อ๋อ ได้แสงด้วย ห้าชิ้นนะครับ แล้วก็ได้เป็นจี้เครื่องรางเกลือ สิบชิ้น ก็คือใครทำคาเมนมาผมว่าลองทำไปได้ดูได้นะ จี้นะ น่าจะเหมาะนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็นฮิตห้านะครับ ตั๋วสุ่มเครื่องรางสุดฮิตนะครับ แล้วก็จะเป็น อ่า ของต่างๆนะครับ อันนี้ไม่ ไม่เขียนคำว่าอื่นๆนะ น่าจะเป็นจี้ห้าชิ้นข้างหน้าเลยนะครับ ไม่มั่นใจนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นห้าชิ้นนะมั้ง สามร้อยสี่สิบเก้าบาทเลย ต่อมาครับเป็นจี้เครื่องรางครับ ก็จะมีจี้ดาขายครับ ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ส่วนใครที่แบบว่าไม่ได้เติมนะครับ สามารถสุ่มได้เลย อันนี้ก็เป็นกล่องจี้เกลือครับ และอันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ โอ้เป็นแสงฟิกเพื่อนๆ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ ตัดการ์ดแปดสิบก็มีว่ะ เฮ้ยรอบนี้คุ้มอยู่นะ เก้าสิบเก้า บาทตัดการ์ดแปดสิบเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ แสงอะไร เป็นค่าบั่นทางเหรอ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คำเตือนวัตถุดิบหกสิบครับ ผมว่าที่น่าซื้อสุดไหนก็น่าจะเป็นตัดการ์ดแปดสิบละมั้ง ตัดการ์ดเปอร์เซ็นต์เยอะดี เอ้ยป้องกันคาร์บอนก็ดีครับเมื่อ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่แย่ครับ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างดีเลย ต่อมาครับเป็นราคาสติกเกอร์นะครับ สามสิบห้า บาทนะจะได้สูงสุดคืออยู่ที่ อันนี้จะเป็นอะไรอะ เดี๋ยวนะ คืออะไรวะ มันต่างกันตรงไหนเพื่อน อันนี้บวกหนึ่งใช่ไหม อันนี้ ถ้าราคามันเท่ากันหมดอะใช่ไหม เออ หรือ rate มันต่างกันเหรอ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า rate มันต่างกันหรือเปล่า ผมเห็นไอ้พวกแพ็คเนี่ยมันก็ไล่ๆกันนะเพื่อน rate อะ ต่อมาครับ อันนี้จะเป็นร้านค้าพิเศษวาเลนไทน์ของทางด้านน้อง อ่า น้องคาเมนนะครับที่เข้ามาแล้วก็จะเป็นตัวละครที่กลับมาในหลังเนาะอันนี้นะครับจะเป็นการันตีตัวตำนานเนาะก็จะมีการันตีตัว อ่า ตัวที่อาจจะพอเล่นได้แหละมั้งนะผมคิดว่านะส่วนไอ้สามที่มันโชว์เนี่ยสามหน่อเนี่ยน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำครับ ส่วนของทางด้านร้านค้าอมดาวนะครับก็เพิ่มเป็นตั๋วซุปเปอร์พรีเมียมเข้ามากับตั๋วพรีเมียมนะครับเข้ามาให้สุ่มเหมือนกับการ์ดเลย เว้นน่าจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรอัปเดตแล้วอ่าส่วนจี้ที่น่าทำหรอผมคิดว่านะ หมวกอะน่าทำเว้ยมันเท่เพื่อนถามว่ามันดีไหมมันเท่นะครับ ส่วนจี้ที่น่าทำก็น่าจะเป็นจี้ใหม่ครับเพราะว่ามีในเทศในตัวด้วยแล้วก็จะมีป้องกันขังคุกถือว่าดีครับป้องกันขังคุกตอนนั้นมันเป็น meta ของทางด้านเซิร์ฟ global หลักเลยคือถ้าใครไม่มีเนี่ยค่อนข้างจะเปราะบางมากนะครับเพราะว่าโล่สองขั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถสลายได้แบบ easy เลยในต้นเกม ส่วนป้องกันขังคุกเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้าง โอ พี ที่สำคัญมากเพราะตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยสมัยเนี่ยก็ไม่ใส่จี้ขังคุกไปก็ส่วนมากเนี่ยจะมี skill ขังคุกนะฮะขังคุกเนี่ยจะทำให้เราเสียจังหวะนะครับเพราะว่า ในการที่เราโดนขังเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ skill ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็น อ่าต้องบอกว่าอีก skill หนึ่งของทางด้านจี้หรือว่าการ์ดน่ะที่ค่อนข้างเก่งและเกรียนมากๆนะครับก็คือมี Impact ต่อการเล่นมาก ไอจี้นี้ก็สามารถกันได้ครับและอีก skill หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโอกาสป้องกันการซื้อต่อเนาะอันนี้ก็อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์เพื่อที่จะป้องกันนะก็คือเป็นการป้องกันแบบเฉพาะเลยก็คือแบบป้องกันอัตโนมัติเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ ไอ้ส่วนบัตรเชิญเนี่ยผมว่ามันเป็นบัตรเชิญที่ดีเหมือนกันก็คือบัตรเชิญ debuff เต่าแตกครับแต่ไอ้ป้องกันการโจมตีแล้วก็ป้องกันการดึงเนี่ยมันใส่มาทำไมผมว่าถ้ามันเป็นดอกกุหลาบหรือว่าเป็นอย่างอื่นอ่ะอาจจะโหดกว่านี้นะแต่ก็อย่างว่านะครับมันสอง debuff นะถ้าใส่ดอกกุหลาบมีเนี่ยผมว่าไม่ต้องทำอ่าบัตรเชิญอื่นแล้วทำแค่บัตรเชิญเนี่ยโจมตีทีนึงคือแทบตายเลยเพื่อนเต๋าแตก ตีดอกกุหลาบอะไรเงี้ยเป็นย่อยครับตัวไหนที่ที่แบบว่าไม่มีล้างได้ก็คือจบเลยแต่ไนกี้สามารถล้างได้ตัวเดียวตอนนี้ก็คือกับกามาเลียปะเออ ที่เหลือเนี่ยพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตัวไหนสร้างได้บ้างนะเพื่อน ไนกี้มาเรียปะสองตัวนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ตามนี้เลย แล้วแต่เพื่อนจะทำกันเลยผมมองว่ามัน มันเป็นจี้ที่แบบ เทรนเก่าแล้วก็ใช้เฉพาะเนาะมีจี้น่ะที่น่าสนใจนะก็คือจะเป็นจี้นี้ อ่านี่ครับ ที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนอยากใช้แล้วกันอันนี้เท่ครับหมอนี้ แต่ต้องทำเป็น dark นะเพื่อนถ้าทำเป็น dark ได้นี่คือเท่มากครับดูดิโคตรขลัง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันหวังว่าเพื่อนๆคงจะ enjoy กับของทางด้านการอัปเดตวันนี้ครับส่วนใครที่ทำคาเมนก็อย่าลืมจี้นี้แล้วกันครับจี้ใหม่หวังว่าคงจะตอบโจทย์แล้วก็จัดจี้ง่ายขึ้นนะครับ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย